ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนกรกฎาคม เป็นช่วงที่ดวงชะตาของคุณ จะเกิดการลงทุน เกิดหัวคิด ได้ริเริ่มได้บุกเบิก ได้ทำอะไรใหม่ๆ สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตากันอีกเช่นเคย วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีเมษในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น ในช่วงดังกล่าวเนี่ยเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษเนี่ยคุณจะเกิดหัวคิดในการลงทุน นะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะมีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดที่แปลกไปจาก เมื่อก่อน เป็นช่วงที่คุณจะพัฒนาตัวเอง นะคะ หรือคุณจะมีความสามารถมากขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกัน ชาวราศีเมษช่วงนี้คุณจะ มีโอกาสที่จะ ได้ลงทุน หรือได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ได้ทำกิจกรรมใหม่ๆที่มันสร้างรายได้หรือสร้างเงินเข้ามาให้กับเจ้าชะตา เกิดการลงทุน เกิดการเกิดงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ไอเดียใหม่ ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ รวมไปถึงคุณจะ มีโอกาสที่จะ เข้าใกล้บัณฑิต เข้าใกล้คนที่มีองค์ความรู้ หรือได้ทำงานทำกิจกรรมทางการงานร่วมกับคนที่เก่ง นะคะ คุณมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเพื่อที่จะมาพัฒนา ตัวของตัวคุณเอง ยังแปลอีกด้านหนึ่งว่าชาวราศีเมษคุณอาจจะได้ทำงานร่วมกับเด็กกับคนอายุน้อยกว่า หรือว่าคุณทำตัว เหมือนเด็กก็ได้นะ มันก็แปลได้หลายอย่าง การเงิน ในหัวคิดของคุณจะมีแต่การหาเงินหาทองนะคะ หรือว่าหัวคิดมีแต่เรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้น เรียกได้ว่าชาวราศีเมษในช่วงเดือนกรกฎาคม คุณจะ สามารถที่จะหาเงินเข้ามาได้อย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าคุณจะมีรายได้เข้ามาไม่ขาดสาย ไม่ขาดมือ หรือทำอะไรหยิบจับอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยคุณก็สามารถที่จะสร้างให้เป็นเงินเป็นทองได้ นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำมาค้าขายอะไร เช่นค้าขายออนไลน์ หรือทำงานประจำ หรือทำอะไรก็ตามเนี่ย คุณจะ พยายามที่จะคิดหรือมีหัวคิดในการสร้างเงินหรือสร้างรายได้เข้ามาตลอดเวลานะคะ หยิบจับอะไรสามารถที่จะเป็นเงินเป็นทองได้ สร้างเงินสร้างทองได้ด้วยตัวของตัวคุณเอง เพราะคุณจะมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ไม่อยู่กับที่ คุณจะไม่หยุดในการพัฒนาตนเองในเรื่องของการหาเงินหาทอง เรียกได้ว่าคุณจะมีความคิดแปลกๆ มีความคิดแปลกใหม่ มีความคิดที่มันต่างไปจากผู้อื่น คุณอาจจะมีการปรับในเรื่องของทัศนคติหรือความเชื่อบางอย่าง ความเชื่อเดิมๆ คุณจะล้างมันหมด คุณจะไปเสพองค์ความรู้ใหม่ๆ เชื่อในสิ่งใหม่ เชื่อว่าคุณทำได้ คุณทำมันได้ แล้วคุณก็ทำมันได้สำเร็จ คุณเชื่อว่าคุณหาเงินได้ คุณเชื่อว่าคุณร่ำรวย คุณก็สามารถร่ำรวยและหาเงินได้เก่งได้ด้วยเช่นกัน รวมไปถึงมีโอกาสมีโชคในเรื่องการเงินการทองท่านที่ชอบเสี่ยงโชค ก็มีโอกาสถูกหวย ซื้อหวยถูกอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือเสี่ยงโชคบางอย่างถูก มีโอกาสได้โชคฟุก หรือได้เงินมาแบบง่ายๆด้วยเช่นกันนะคะ แต่ใดๆก็ตามนะคุณมีโอกาสนำเงินไปลงทุน แล้วก็มีหัวคิดในการลงทุนเกิดขึ้น หรือมีโอกาสเกิดกิจการใหม่ๆเข้ามาด้วยเช่นกัน มีโอกาสเป็น เจ้าของกิจการตัวเอง ต่อมา ดวงเนี่ยนะคะ มีบอกว่า คุณมีโอกาสที่จะมีปัญหากับเพื่อนบ้าน นะคะ มีเพื่อนบ้านบางคน มีปัญหากับคุณ หรือคุณมีโอกาสที่จะมีปัญหากับ หลักทรัพย์ เช่น มีปัญหาเกี่ยวกับบ้านรถร้านสำนักงาน มีโอกาสโอนหลักทรัพย์ จำนองหลักทรัพย์ รีไฟแนนซ์ หรือย้ายที่อยู่อาศัย ไม่เช่นนั้นก็จะแปลว่าคุณอาจจะต้อง มีรายจ่ายเสียเงินไปกับการซ่อมบ้าน ซ่อมรถเกิดขึ้นนะคะ หรือมีการรีโนเวทบ้านปรับปรุงร้านสำนักงานเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ต่อมาดวงยังโชว์มาอีกว่า ท่านใดที่มีลูกมีหลานนะคะ ช่วงนี้ระวังลูกหลานเจ็บป่วยได้นะ ต้องดูแลสุขภาพลูกหลานให้ดี ลูกหลานมีโอกาสเจ็บป่วย หรือ คุณอาจจะไม่มีเวลาดูแลเขา ไม่มีเวลาพูดคุยกับบุตรกับลูกกับหลาน ด้วยเช่นกัน ท่านที่มีบริวาร มีลูกน้อง ก็ต้องบอกว่า ลูกน้องอาจจะนำความยุ่งยากใจมาให้กับคุณ หรือคุณมีเรื่องให้ต้องเครียดกับลูกน้องบางคน ลูกน้องบางคนไม่ได้เรื่อง อย่างนี้ก็ได้ นะคะ มีลูกน้องบางคนกล้าต่อปากต่อคำกับคุณเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ใดๆแล้วให้คุณใช้ พระคุณให้กับเขาให้มากๆ อย่าใช้พระเดช อย่าใช้อารมณ์ จึงจะดีนะคะ ต่อมาในเรื่องของงาน เราชาวราศีเมษเนี่ย คุณจะมี เขาเรียกได้ว่ามีโอกาสดีๆในทางการงาน นะคะ หรือว่าคุณจะ มีความสำเร็จบางอย่างในหน้างานที่ทำอยู่ กิจกรรมการงานใดๆที่ทำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ หรือ มีโอกาสมีลาภผลบางอย่างทางการงานเข้ามา เช่น มีคนรู้จักงานคุณมากขึ้น มีคน ยอมรับ คุณมากขึ้นในการทำงาน คุณได้รับคำชื่นชมจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย หรือได้รับคำชื่นชมจากเพื่อนร่วมงาน หรือทำกิจกรรมทางการงานใดๆคุณ เป็นเบอร์หนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะมีงานคู่ขนาน เกิดงานใหม่ เกิดกิจกรรมทางการงานใหม่ๆ เจ้าใหม่อาชีพใหม่ เพิ่มเติม ท่านที่มีทำงานประจำเนี่ย มีโอกาสขยับขยายงาน เติบโตในสายงานของตนได้เป็นอย่างดีนะคะ ส่วนท่านใดที่แบบคิดที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับงานเนี่ย ก็สามารถลงมือทำได้เลย มีโอกาสเกิดสิ่งดีทางการงาน ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรืองานประจำใดๆก็ตาม งานเล็กๆน้อยๆก็ตามเนี่ย คุณสามารถที่จะทำได้หมด แล้วงานที่คุณทำมันจะสามารถที่จะ จ้างรับผลในเรื่องของรายได้เข้ามาได้เป็นอย่างดีด้วย ท่านที่ตกงาน ชาวราศีเมษในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย ท่านใดที่ตกงานต้องบอกว่ามีโอกาสได้งานทำในช่วงดังกล่าวนะคะ จะมีงานคือถ้าตกงานคือไปหางานได้เลย จะมีงาน ให้ได้ทำหรือเขาโทรมาให้ไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ด้วยเช่นกัน งานในที่นี้งานใดๆก็ได้นะที่มันสร้างเงินไม่จำเป็นต้องเป็นงานประจำก็ได้นะคะ คือท่านใดที่ตกงานมีโอกาสได้งานทำ หรือมีหัวคิดในการทำงานเกิดขึ้น สุขภาพ ให้ระวังเกี่ยวกับ ระบบน้ำในหูไม่เท่ากัน ฝีหนองน้ำเหลือง ระบบเต้านมสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดี แล้วก็ดวงช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์ มีเสน่ห์นิยม เป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้างด้วยนะคะ ดวงชะตาหลักๆแล้วมีเพียงเท่านี้ ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อ ID Line มาได้ ID Line Nunyuwadee สวัสดี